คุณกำลังมองหาการลงทุนที่ไม่ตกขบวนในปี 2025 ใช่ไหม คลิปนี้จะสรุป 5 เทรนด์การลงทุนมาแรงที่นักลงทุนทั่วโลกจับตาอยู่ เศรษฐกิจปี 2025 มีความเปลี่ยนแปลงเร็วมากทั้ง AI เทคโนโลยีสีเขียว หุ้นต่างประเทศ รวมถึงพลังงานสะอาด แล้วอะไรคือโอกาสใหม่ที่คนทั่วไปลงทุนได้จริง 1. คือ AI and Automation Stock AI ไม่ใช่แค่เรื่องของ ChatGPT อีกต่อไป ปี 2025 นี้ AI ถูกใช้จริงในโรงงาน การแพทย์ รถยนต์ มีหลายบริษัทน่าลงทุนที่เกี่ยวข้องเช่น NVIDIA ASML และหุ้นเทคในญี่ปุ่นที่ทำหุ่นยนต์อุตสาหกรรมก็มาแรง ใครมองไกลถือ ETF อย่าง ARKQ หรือ Global X Robotics ก็เป็นทางเลือกนะคะ 2. คือ Green Energy and Carbon Credit ภาวะโลกร้อนไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ตอนนี้โลกกำลังมุ่งสู่ Net Zero หรือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ภายในปี 2050 แต่ปี 2025 หลายประเทศเริ่มบังคับใช้กฎหมายด้านคาร์บอน เช่น EU Carbon Border Tax คนไทยก็เริ่มลงทุนในกองทุน ESG หรือซื้อหุ้นบริษัทพลังงานสะอาดเช่น BCPG GPSC หรือ ETF ต่างประเทศเช่น ICLN ได้เช่นกัน 3. คือเวียดนาม and Emerging Market หลายคนมองเวียดนามเป็นจีนในอดีต เพราะมีการเติบโตของ GDP Tech Startup และโครงสร้างพื้นฐานกำลังมาแรง ตลาดหุ้นเวียดนามปี 2025 ได้รับการปรับเกรดจาก MSCI เข้าสู่ตลาด Frontier ก็ช่วยเพิ่มสภาพคล่องและโอกาสเติบโตของตลาดที่สูงมาก 4. คือ Digital Assets หลังจาก ETF Bitcoin และ Ethereum ได้รับอนุมัติในสหรัฐปีนี้สถาบันการเงินก็เริ่มเข้ามาลงทุนมากขึ้น ทำให้คริปโตไม่ใช่เรื่องของนักเก็งกำไรอีกต่อไป นักลงทุนระยะยาวสามารถซื้อผ่าน ETF ได้อย่างถูกกฎหมายเช่น BITO IBIT หรือกองทุนในไทยที่มีการลงทุนกับ BTC 5. คือ Global Thematic ETF ถ้าคุณไม่อยากเลือกหุ้นรายตัวมีอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ นั่นก็คือการลงทุนแบบธีม ผ่านกองทุน ETF เช่นกองทุนที่ชื่อว่า BHO หรือ Water ETF ที่ลงทุนในบริษัทที่ทำระบบบำบัดน้ำ น้ำประปาท่อส่งน้ำ และเทคโนโลยีจัดการน้ำสะอาด หรือถ้าอยากลงทุนกับนวัตกรรมรักษาโรคที่ล้ำสมัยหรือ Healthcare Innovation มีกองทุนที่ชื่อว่า ARKG เป็นกองทุนที่ลงทุนในบริษัทที่ทำยีนบำบัด ตัดต่อพันธุกรรมทำให้ตรวจและรักษาโรคได้ตรงจุด กองทุนต่อไปคือ Global Cyber Security หรือ BUC กองทุนนี้ลงทุนในบริษัทระดับโลก ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับความปลอดภัยทางไซเบอร์ เช่นป้องกันไวรัสป้องกันการแฮกข้อมูลหรือระบบรักษาความปลอดภัยขององค์กร นี่ก็เป็นอีกทางเลือกที่กระจายความเสี่ยงและตามเทรนด์โลกได้ การลงทุนที่ดีในปี 2025 ไม่ใช่แค่ผลตอบแทนสูง แต่ต้องเข้าใจว่าเราลงทุนในอนาคตของอะไร คลิปนี้ไม่ได้ชี้เป้าว่าอะไรดีที่สุด แต่หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ทุกคนหาข้อมูลการลงทุนต่อให้เหมาะกับตัวเองได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกเทรนด์การเงินและการลงทุนที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูจนจบสวัสดีค่ะ